สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีข่าวใหญ่เข้ามาโดยรัสเซียนั้นได้เปิดฉากโจมตียูเครนด้วยโดรนและขีปนาวุธครั้งใหญ่ทำให้บ้านเรือนประชาชนชาวยูเครนเสียหายจำนวนมากมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไม่น้อยส่วนทางด้านของยูเครนก็ไม่ได้นิ่งเฉยก่อนหน้านี้พวกเขาได้โจมตีสนามบินทางการทหารของรัสเซียซึ่งสามารถทำลายถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซียได้ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ายูเครนได้ทำลายเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียได้อีกจำนวน2ลำ ส่วนสถานการณ์ต่างๆจะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูข่าวหลักเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสำคัญล่าสุดกันก่อนครับซึ่งมีข่าวว่าเครื่องบินขับไล่แบบSu-35 ของกองทัพอากาศรัสเซียถูกยิงตกบริเวณเขตครูซในวันนี้เบื้องต้นเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากการโจมตีของเครื่องบินรบแบบ F-16 ที่เพิ่งเข้าประจำการในยูเครนหรือเป็นการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Patriot ของสหรัฐที่ยูเครนใช้งานอยู่อย่างไรก็ตามก็มีภาพหลักฐานการตกของเครื่องบินรบลำดังกล่าวที่สามารถบันทึกภาพวิดีโอจากโดรนได้นับว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับกองทัพยูเครนครับซึ่งนี่ถือเป็นครั้งที่ 8 แล้วที่ยูเครนสามารถทำลายSu-35 ได้นับตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบได้เริ่มต้นขึ้นในปี 2022 Su-35 พวกมันเป็นเครื่องบินรบรุ่นทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของรัสเซียและถือเป็นทรัพยากรทางอากาศที่มีมูลค่าสูงและการสูญเสียพวกมันแต่ละลำย่อมส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถของกองทัพอากาศรัสเซียอย่างมีนัยสำคัญอย่างแน่นอนครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวหลักกันบ้างโดยเมื่อคืนวันที่ 6 ที่ผ่านมารัสเซียนั้นได้เปิดฉากโจมตียูเครนด้วยขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากซึ่งมุ่งเป้าการโจมตีไปที่กรุงเคียฟรวมถึงเมืองใหญ่หลายแห่งและพื้นที่ทางด้านตะวันตกของประเทศยูเครนอีกด้วย ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยจำนวน 80 รายและมีผู้เสียชีวิตอีกจำนวน 4 รายซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมอยู่ด้วยครับส่วนล่าสุดนั้นมีการอัปเดตว่ามีผู้เสียชีวิตรวมกันทั้งสิ้นจำนวน 7 รายแล้วครับ รัสเซียโจมตีเมืองธรรมดาธรรมดาอย่างหน้าด้านๆด้วยโดรนกว่า 400 ลำ ขีปนาวุธกว่า 40 ลูก เราจำเป็นต้องกดดันให้รัสเซียหยุดการโจมตีเหล่านี้ เซเลนสกี้กล่าวนี้เขาน่าจะหมายถึงต้องการให้นานาชาติเนี่ยช่วยกันกดดันรัสเซียให้เข้าสู่กระบวนการเจรจายุติสงครามนะครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นด้วย ก็คือรัสเซียพอตัวเองถูกโจมตี พวกเขาก็ไม่รู้จะเอาคืนยูเครนยังไงนะครับ โดยมากแล้วรัสเซียก็จะใช้ขีปนาวุธหรือว่าโดรนต่างๆเนี่ยยิงเข้ามาในเขตเมืองของยูเครน ซึ่งรัสเซียก็ทำแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นเพียง1วัน หลังจากประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ให้คำมั่นสัญญาว่าจะตอบโต้ยูเครน จากกรณีปฏิบัติการ Spider Web ที่ได้โจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซีย ซึ่งทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียถูกทำลาย และเสียหายจำนวนหลายสิบลำ บางแหล่งข่าวนั้นได้กล่าวว่าการโจมตีเข้ามาในยูเครนนั้นทำขึ้นในขณะที่ปูตินกำลังโทรศัพท์หาทรัมป์ก็คือโทรไปฟ้องทรัมป์ว่ายูเครนเนี่ยบังอาจมาทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดของพวกเขานะครับ ดังนั้นปูตินก็จะเอาคืน แต่การเอาคืนของรัสเซียก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ รัสเซียทำเหมือนกับว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ ทั้งที่ฝ่ายรัสเซียเองได้ใช้เครื่องบินเหล่านี้บรรทุกขีปนาวุธร่อน ยิงโจมตีเข้าใส่เมืองต่างๆของยูเครนอยู่เป็นประจำครับ ส่วนทางด้านกองทัพอากาศยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้ส่งโดรนพลีชีพจำนวน 452 ลำ รวมถึงขีปนาวุธอีก 45 ลูก เข้ามาโจมตียูเครนในคืนที่ผ่านมา โดยโดรนส่วนมากจะเป็นโดรนแบบซาเฮดที่ออกแบบโดยอิหร่าน แต่ว่าในปัจจุบันนี้รัสเซียสามารถผลิตเองได้ ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนได้จำนวน 199 ลำ และขีปนาวุธอีก 36 ลูก ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบอิสกันเดอร์เอ็มบางส่วนด้วย อย่างไรก็ตามโดรนอีกจำนวน 169 ลำ ยูเครนไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าโดรนเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นตัวล่อเรดาร์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหน่วยป้องกันภัยอากาศของยูเครนจากเป้าหมายหลัก ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่ 7 มิถุนายน เซเลนสกี้ได้ออกมากล่าวอีกครั้งว่า รัสเซียไม่ได้เปลี่ยนท่าที พวกเขายังคงโจมตีเมือง และชีวิตของผู้คนอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายการโจมตีมีตั้งแต่ในเขตของระวีฟ เทอร์โนปิล เคียฟ ซูมี ปอโตวา เชอร์คาซี และเชอร์นิฮีฟเป็นต้น พวกเขาต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่นาทีแรกของสงคราม รัสเซียได้เลือกทำลายเมืองและหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ แม้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียจะอ้างว่าการโจมตีในครั้งนี้ถือเป็นการตอบโต้ปฏิบัติการที่เรียกว่า Spider Web และบรรลุเป้าหมายแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริง รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อเมืองต่างๆของยูเครนมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่มีการโจมตีอย่างหนักติดต่อกันถึง 3 คืน ถือว่าเป็นหนึ่งในการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามรุกรานยูเครนแบบเต็มรูปแบบได้เริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตามยูเครนก็ไม่ได้นิ่งเฉย ก่อนหน้านี้ในคืนวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมากองกำลังของยูเครนได้โจมตีฐานทัพอากาศและเป้าหมายทางการทหารของรัสเซียหลายแห่ง ก่อนที่การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียจะเริ่มขึ้น โดยหนึ่งในเป้าหมายก็คือสนามบินแองเกิลและสนามบินไดอากิเลโว ซึ่งเป็นฐานทัพหลักของฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย และศูนย์กลางโลจิสติกในเขตครูด ฐานทัพอากาศแองเกิลทูตั้งอยู่ในเขตซาราตอฟ อยู่ห่างจากแนวหน้ากว่า 600 กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตู 95 ตู 160 และตู 22M3 ที่ใช้โจมตีเมืองต่างๆในยูเครน เสนาธิการทางทหารของยูเครนรายงานว่าการโจมตีในครั้งนี้ทำให้เกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ มีถังเก็บเชื้อเพลิงขนาดใหญ่อย่างน้อย 3 ถังถูกเผาไหม้ และมีเสียงระเบิดหลายครั้ง ขณะที่ผู้ว่าการรัฐซาราตอฟ โรมันบูซากิน ยอมรับว่าเกิดเพลิงไหม้ในสถานประกอบการอุตสาหกรรม และมีอาคารที่พักอาศัยได้รับความเสียหายจากโดรนของยูเครน ส่วนสนามบินทางการทหารไดอากิเลโวในเขตไรซาน ซึ่งเป็นฐานของเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน ก็ถูกโจมตีเช่นกัน โดยมีรายงานว่าเกิดไฟไหม้ และมีการเคลื่อนไหวของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ยูเครนยังอ้างว่าได้โจมตีศูนย์โลจิสติกที่เชื่อมโยงกับหน่วยทหารของรัสเซียในเมืองคูบากีในเขตครูดอีกด้วย กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้รายงานว่าสามารถสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้จำนวน 174 ลำใน 12 ภูมิภาครวมถึงพื้นที่ของไครเมีย การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของรัสเซียจะดำเนินต่อไป จนกว่าการรุกรานยูเครนจะยุติลงอย่างสิ้นเชิง เสนาธิการยูเครนกล่าว การโจมตีระลอกนี้สะท้อนถึงขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่พัฒนาขึ้นของยูเครน โดยมุ่งเน้นตัดทอนทรัพยากรที่รัสเซียใช้ในการโจมตีทางอากาศต่อยูเครน นอกจากนี้โดรนของยูเครนยังได้โจมตีสนามบินนานาชาติเบรียนของรัสเซียทำให้เฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 ถูกทำลาย และเฮลิคอปเตอร์ Mi-35 ได้รับความเสียหาย แหล่งข่าวในกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของรัสเซีย เปิดเผยกับสื่ออิสระว่า การโจมตีครั้งนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานของสนามบิน แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต Mi-8 เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์สำหรับการลำเลียงและการลาดตระเวน ส่วน Mi-35 เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมติดอาวุธหนัก ทั้งสองลำถูกใช้งานโดยกองทัพรัสเซียในปฏิบัติการต่อยูเครนอย่างต่อเนื่อง ก็ถือได้ว่าเป็นการเอาคืนของยูเครนที่สะสมเช่นกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ